เริ่ม
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทดลองการไตเตรตสารนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาปีเป็ดกรดไฮโดรคลอริก 10 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ
พูดไปด้วยจะได้ไม่เงียบ ค่ะนานเท่าไหร่ละ ยังอีกนิดนึง เออนั่นแหละพอระดับสายตาพอ
ค่ะ
ใส่ขวดลูกชมพู่เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะหยดฟีนอฟทาลีนนะคะ 2-3 หยดค่ะ เปิดไม่ได้
ค่ะแล้วเราก็จะทำอย่างนี้อีก2 ถึง 3 ขวดค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะใส่โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะลงในบิวเรตค่ะ
ค่ะ ค่ะเราจะต้องปล่อยสารออกนะคะให้อยู่จุดใดจุดหนึ่งที่เรากำหนดไว้นะคะเราก็จะกำหนดไว้ประมาณ ขีดที่0 ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
แล้วก็เพื่อเป็นการไล่น้ำออกจากตรงข้างล่างด้วยค่ะ